ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้เช่นเคยไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่ผงชูรสนะครับ ก็แก๊ส แล้วก็ใส่น้ำเปล่า รอน้ำเดือดสักครู่หนึ่ง พอเดือดแล้วก็ผัดเช่นเคยก็พริกกระเทียมเอาไปโขลกพอหยาบ ผัดให้หอมก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ พอหอมแล้วก็เอาหมูบด ไปผัดให้สุก นะครับ พอสุกแล้วก็เอาฟักทองไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปผัดนะครับ ผัดจนเละเลย ครู่หนึ่ง นะก็ ใส่ซอสหอยนางรม ลงไปเลย แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึง แล้วก็ พอสุกแล้วนะครับก็นี่เลย ใส่ใบกัญชาลงไปนิดเดียวพอ นะครับ ผัดให้ทั่ว น้ำแห้งเติมน้ำนิดนึง สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไป ปิดแก๊สได้เลยพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วนะครับผัดกะเพรา ฟักทองหมูสับผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับมีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ